สวัสดีครับนี้ใกลจะนอนแล้วนะครับก่อนนอนวันนี้อีกคลิปหนึ่งนะเขาบีผมเขาสร้างเหตุการณ์โควิดขึ้นมาโควิดก็เกี่ยวกับปืนเถื่อนแล้วก็เกี่ยวกับยาเสพติดโต๊ะนักงานของอำเภอพนัสนิคมลนะปีวันละหนึ่งเดือนละสามพันบาทวันที่เจ็ดกรกฎาคมปีห้าสิบสี่ 54. ผมไม่ได้ใช้บัตรสื่อมวลชนหรอกผมไม่ได้ใช้บัตรแสดงตนผมไม่ได้ใช้บัตรประชุมผมเอาทั้งหมดอะเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วเป็นฐานข้อมูลทรัพยากรมนุษย์ผมร้องขอบัตรประจำตัวประชาชนหนึ่งใบที่วันนั้นที่คงเพื่อจะมาถิ่นบ้านเกิดบ้านเลขที่ห้าหมู่เก้ารายประจําบ้านสองศูนย์หกศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่เก้าเก้าคี่หนึ่ง เข้ามาถึงครับเขามีการโหวตเรืเ่องตั้งมีโควิดมีปืนเถื่อนเพิ่มขึ้นเยอะแยะเลยพอยืดระยะเวลาของโควิดของปืนเถื่อนได้ที่แทนเยาวชนนะเยาวชนเนอร์สลี่ไปไนวนี้มีวางงานงานไม่มีทำบ้านพังกวนกันเขาไปขนของกลางไปจังหวัดไหนๆเดี๋ยวมาดูนะครับหลายฝ่าย ไอ้แบ,บฟอร์มที่ซ้อนปืนเถื่อนอะไรฉบับฉบับอะ่ะแม้แต่อยู่ตามโรงเรียนนะฝ่ายบุคคลประก,การปกครองนิสิตนนะักศึกษาเนี่ยขนมาด้วยเอามาซ้อนมนเป็นปืนเถื่อนเลือกตั้งกันนะครับางห,หน้ากันพวกเขาเนี่ยส่งยาเสพติดพาแล้วเสียปืนไปครับเขามาต่อรองชีวิตเราครับเป็นพร,รบฉุดเฉินเป็นพร,รบหยุดยิง เยอะครับหลายเครื่องเลยและตัวมือปืนที่จะยิงที่จะบีบกันแต่ละคนละคนเนี่ยนะครับสี่ป,ปีแล้วเนี่ยแปดเก้าปีโบสวันก็พังไปพังสิ่งของกันหลอกจะฉากกันเสร็จแ,แล้วก็จะให้เป็นคนผิดกันซ้ำเข้าไปอีกเต็มเยลยรีดไถตัว๋วทับลูกปืนเข้าไปอีกไปรีดไถเต็มเลยครับระยะเวลาสิบป,ปีเนี่ยเนี่ยเซ็งไปหมดแล้วผมะนะครับ เดี๋ยวเราถามไปเลยดีกว่าว่าพ่อแม่เขาเป็นอายการศึกกันเครื่องละห้าหมื่นบาทเขามาสอบก็ยังมาที่บรรน,นั้นที่คมเลยสอรสบ้างอะไรบ้างมาที่บรรน,นั้นที่คมเลยครับมาดูมารอดูอะไรอ่ะนี่ผมจะนอนแล้วพี่มันวันหนึ่งเครียดนะเนี่ยมาถิ่นบ้านตัวเองเยอะแยะไปหมดเลยเรื่องราวอะเลยนั่งอยู่ในห้องเฉยๆกลางบริเวณตัวเองอยู่บ้านเน็ตมือถือก็ไม่ดีโน้ตบุ๊กก็หาย ไอแผนก็หาย Apple ก็หายโทรศัพท์ Apple 56อ่ะเป็นมาตาเขาให้มาตาร5 4า154มาเป็นแพะ1 6้ 8, ใส่ความแล้วก็มาตาของทะเลวิวาทพื้นๆกับพวกอุทธรมาตรา56ก็ได้ Apple 5 Apple 6ของวัตถุหลักฐานของว่ามาตรา56หรือตัวคนของ มาตราห้าสิบหกอุทธร์มันเลือกตั้งกันเต็มเลยแล้วก็แอปเปิลหนึ่งก็คือวัตถุหลักฐานหรือสิ่งที่เกี่ยวกับพรบรเครื่องกระสุนอาวุธปืนที่เขาเอาไปกองไว้จังหวัดเรื่องราวของจังหวัดชนบุรีเนี่ยครับวันแรก,กวันนั้นเป็นข้ออ้างสื่อมวลชนใช้คุณคมสรรเอก,กชัยก่อนต่อจากนั้นนะครับนอกจากคุณคมสรนเอกชัยก็มีตัวแทนอายการท่านอื่นอีกนะครับเป็นนายกตัวแทนอายการนะครับที่จังหวัด แต่อำเภอพนั้นิคมจังหวัดที่บ้านเราเนี่ยหรือแต่อุ่ทองหลกักๆเจ็บครับมันเข้ากันไม่ได้กับสสแล้วก็มาใช้ชีวิตไอ้ตัวคนอย่างผมเนี่ยดูนี่อายุผมแค่เนี้ยนะคระัี่ีประปีนะปะินถื่นเพียบเลยที่ซ้อนทะเบียนไหมโต๊ะน,นันกงานวันละหนึ่งรเดือนละสามพบาทที่อำเภอบนัสนิคมครับแล้วมันเท่ากันกับกระบวนากา,นนนะนากนกอบบายการที่เลี้ยงข้าวเราอะ วละร้อยเท่ากันมันแย่งกใหญ่เลยนี่เอาบัตรประชุมไปแลกเปลี่ยนมปนเลือกตั้งหัวตัวนี้ยิ่งใหญ่นะโผล่ขึ้นมามีในแก่ๆหก,ก,กสิบกว่าปีนั้นผมมาอยู่แค่นีเน้เรียนมาไว้เดียวมันอะเป็นใครอะไม่ใช่ครูอาจารย์ผมมนปปือเดือนเบียบเลยลูกกรบบินแบงค์ลูกไอไอนู่นอะไปแจ้งไว้จังหวัดมีสินักศึกษาในร้อยเรียนเนี่ย ดาวนี่มาดวงพี่ผู้หญิงก็ได้กันทั้งหมดมีตัวคนผู้หญิงคนหนึ่งมันไม่ได้เปนชื่อเดียวกันผมโยนมาหาผมดวงคนอื่นก็มีสองดวงกันดาวก็สองดวงแล้วเขาเป็นวัตถุหลักฐานของโควิดมั้งโควิดที่เป็นวอร์สิบเก้าของผู้หญิงอ่ะการยึดควบคุมการควบคุมความเพื่อการควบคุมการให้กําเนิดแล้วเพื่อจะเลี้ยงให้อุทธรโควิดให้เขาไปเลี้ยงน้องน้องก็คือคนที่เขาคลอดออกมาโรงเรียนเนสเอรี่ดเด็กๆเ่ยาวชนในร้านเอกชนน่ะ ตัวผมมันก็อ้างคนเดียวเลยผู้ชายอย่างอย่างอายุแค่นี้นะครับเราก็เลยไม่เอาทอนแล้วให้เขาอ้างไปจนงว่าจะครบองค์ประกอบอะไอ้พวกนี้มันขนองค์ประกอบม,มาให้ผมไม่ให้คอ o ี y ไม่ให้ผมเดือดร้อนแล้วตายอาไปปืนเปินถือห่วมเลยพี่ผู้หญิงเลยนะครับเขาเล่ยการฐานการปกครองเนะ่ยมาขึ้นทรัพยากรมนุษย์แล้วตัวคนเขา พี่สอรอสอรหรือว่าพี่ปลรบรหยุดยิงเนี่ยนะครับเขามากันแม่บ้านอายการอันนั้นเลี้ยงข้าวไว้ก็เลยบอกเอ้าคุยกับ็ผู้หญิงเสร็จแล้วก็มันมีชื่ออยู่ได้ดาวกระดวงผู้หญิงเนี่ยครับเขาเป็นฐานบังคับการนะไปสู่บังคับการกองร้อยยุทธการของอายการสารุทรนะ์นว่าเขาเป็นขังบังคับการมีการปกครองหนึ่งปกครองสองปกครองสามแล้วก็ปกครองบังคับการ เขาได้ดาวสองดวงอยู่นพื้นๆตอนแรกอ่ะเขาเพิ่มอีกดวงหนึ่งเป็นสามดวงแล้วมชื่อผมอยู่ในนั้นเขาขึ้นดาวก็เพิ่มจากสองดวงเป็นสามดวงชื่อผมอยู่ในนั้นด้วยผมไม่เอามาดวงหนึ่งอีกคนหนึ่งไม่มีดาวเหลือสองดวงอ่ะเท่ากับผมหนูไดวงเดียวมาเป็นสามดวงอะนู่นผมแจ้งอยู่วันนั้นที่โคมาบาดเจ็บยิงกันแล้วไม่ว่าดวงเดียวหรือว่าจะเป็นสามดวงผมจะเอาไปที่ไหน่ ผมเลยนั่งอยู่บ้านแบบเนี้มันก็เลยเนี่ยเต็มไปหมดเลยพี่มาคอยดูกันอยู่นะแฟมนุ่งเหลืองกัญจนากระบวนอายการมินบุรีเ,เรื่องราวกับบ,ก <S <S บันทึกบันทึกที่ไม่เครียดแล้วเป็นเรื่องเด็ดๆของบันทึกวังทองหลางนะครับร่วมกับสว่างเหตุแห่งประเทศไทย,ยนื่ร่วมกับอบอกอนอสืบเจ็ดแล้วก็มีข่าวสามี นี่ผมเรื่องม่วงอ่ะพี่ที่ชนบุรีครับบัตรสื่อมันชนนะมีรหัสอยู่แล้วก็เอาไปสูเ่เขตบางแสนเกี่ยวกับนายก,กวันนั้นเดือนห้าสี่ไอ้ปีห้าสี่ห้าห้าเดือนนึงช่วงสงการเนะี่ยมีเงินเดือนนะครับเจ็ดพันบาทเดี๋ยวแนละ้วไปทวนเหตุการณ์มนะันเจ็ดพันไปทวนเหตุการณ์อยู่ในเหตุการณ์แบบว่ามีนายกมามีพ่อแม่ของเราไปดูอยู่ที่นั่น ที่มันชื่อตรงกันหรือว่าสอนกันอยู่เนี่ยหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับเราฟักไปเจ็ดพันก่อนแล้วเขาเนี่ยต่อรองกันตาเขาฟักมั่งก็ฟังมาห้าสิบาทพี่ฟังมาห้าสิบบาทแล้วก็มีแค่นั้นอ่ะอันนี้ที่บ้านเราทีนี้มั่งเราก็มาทั้งหมดกันสื่อมันจนทั้งหมดเนี่ยเรียกพี่ๆทุกท่านว่าสื่อมันจนนะจะมาช่วยผมนะ ร่วงโควิดร่วงถุกเฉินตรงนี้เข้าฟักเพลุกปืนยิงผมเพราะของกลางขนมาให้ผมนุ่นแจ้งที่บ้านที่คมแล้วของเขานี่ได้อุทธรจะลวงหรือไม่ลวงก็รูน้นะได้อุทธร์เพื่อจะเท่ากันกับพวกมาตาอุทธริบ5-6แล้วมันก็เป็นตำบลสัสี่เหลี่ยมนะ่ะมีกี่เรื่องมากองอยู่นะเราลงทุนด้วยความเสี่ยงภยัยและทะเลาะวิวาทมันนะครับพื้นๆนนะกะมาตาของอาวุธปืนเถื่อนเนี่ยนะครับ ในช่วงโควิดตอนแรกสองเครื่องหลังจากนั้นอีกบานเลยพี่ทีน,นี้นะครับพี่เดี๋ยวผมมีคลิปใหม่ให้ดูผมคิดถึงคิดถึงตุ๊กตาคิดถึงคนปลอบใจของพี่ผมว่าผมจะต้องมีชีวิตอยู่ให้ได้นะแล้วผมก็ต้องรอด้ได้ผมดูคลิปโจโฉบ่อยพี่ผมต้องตัวรอดให้ได้นะครับถึงแม้ว่าจะทานข้าวันละมือนะอยู่ท่ามกลาง หมู่บ้านหมู่บ้านที่เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็นอนอยู่วัดด้วยกันดารด้วยพื้นที่กันดารที่สุดนะครับของเขตต่างๆหรือว่ายุคป,ปัจจุบันนี่คือวัดวาลาานทานข้าว,วอะไรในมือเนี่ยผมต้องมีชีวิตรอดได้พี่แล้วผมต้องอยู่รอดได้นะครับเพื่อผมจะให้ผ่านเรื่องราวของโควิดนี้ไปแบบไม่เอาทอนแล้วองค์ประกอบมันจะครบหรือไม่ครบเดี๋ยวเรามาลุ้นดูอีกไปนะช่วยผมด้วยนะแล้วตัวผมเองเดี๋ยวผมไปฟ้ากินกันมาแล้วครบองค์ประกอบเดี๋ยวเขาฆ่าผม นะครับผมเลิกเอาตัวรอดได้ไดผมหวังว่าหนนะครับผมจะมีตุ๊กตาเขานะครับนะครับครับผมเดี๋ยวผมมีคิดใหม่ดูวัสดีครับพี่